สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทอโต้นะคะ วันนี้นะคะออมมีรถผู้บริหารนะคะ มาแนะนำราคาไม่ถึงล้านเท่านั้นนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย คันนี้นะคะจะเป็น TOYOTA Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ค่ะ คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โล ทอโต้ตั้งขายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาไม่ถึงล้านเลยนะคะ ลูกค้าขาสภาพสวยๆแบบนี้ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นได้ตัวรถสีดำ เดิมๆจากโรงงาน มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้า ตัวโลโก้ Toyota ได้เป็นโครเมียมมีลักษณะของไฮบริดมาให้ด้วยนะคะในส่วนของด้านข้างได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ เดิมจากโรงงานเลย กระจกพับข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ มือเปิดได้เป็นโครเมียม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะคะ ภายในคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สีดำเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function มี Cruise Control มีเกียร์ Paddle Shift เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กับอีก แปดสิบสาม กิโลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์เกาไมล์แน่นอน รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ได้เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานเลย สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ด้วยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงคอนโซลกลางนะคะ ตัดด้วยสีเทาเหมือนลายไม้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารเลยนะคะอ้าวในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย มีแอร์ด้านหลังมาให้สองช่องแบบนี้เลยนะคะ ตรงคอนโซลกลางนะคะ สามารถปรับปรับไอ้นี่ได้ด้วยนะคะ เบาะนะคะ ไม่ว่าจะเอนหน้าเอนหลังได้หมดเลย ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกัน ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย คันนี้นะคะจะได้เป็นหลังคาซันรูฟด้วยนะคะ รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาราคาไม่ถึงล้านด้วยนะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียม คันนี้ได้เซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งหมด สอง จุดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บของกันเลย ห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เก็บของได้จุๆแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะคะสำหรับ TOYOTA Camry สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้นะคะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง เลยนะคะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ออมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ